วันนี้ก็เป็นวันเด็กนะคะ ก็ขอมีเรื่องราวเอาใจเด็กๆกันบ้างค่ะ เมื่อมาดามทุสโซกรุงเทพนะคะ ได้จัดหุ่นซุปเปอร์ฮีโร่กัปตันอเมริกาค่ะฮีโร่ในดวงใจของใครหลายๆคนนะคะ ให้ได้เข้าชมกันอย่างใกล้ชิดก่อนใครเลยณมาดามทุสโซกรุงเทพค่ะ
มาดามทุสโซกรุงเทพมหานครเอาใจแฟนๆหุ่นซุปเปอร์ฮีโร่คนดังจากค่ายการ์ตูนยักษ์ใหญ่มาเวลส์อย่างกัปตันอเมริกาฮีโร่ในดวงใจของคอภาพยนตร์การ์ตูนซุปเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์และนอกจากนี้ยังมีหุ่นดังๆอีกมากมายจากทั้งในและต่างประเทศจัดตั้งเพื่อให้แฟนๆได้กระทบไหล่กันอย่างใกล้ชิดโดยในงานครั้งนี้ได้จำลองบรรยากาศอย่างยิ่งใหญ่ด้วยเหล่ากองทัพทหารเพื่อเป็นการเปิดตัวหุ่นซุปเปอร์ฮีโร่ตัวแรกของปี 2015 อย่างสมศักดิ์ศรีนอกจากนี้ยังได้มาร์คปรินสุภารัตน์ร่วมให้เกียรติต้อนรับฮีโร่ในดวงใจในครั้งนี้ด้วยเราไปฟังกันจากความรู้สึกของแฟนพันธุ์แท้ที่ติดตามมาโดยตลอดค่ะ
ดีใจมากๆครับ แล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับเด็กๆสำหรับคนที่ชื่นชอบฮีโร่เลยละกันครับผม
เป็นไงพอได้เห็นหุ่นใกล้ๆแล้วครับ
ก็อึ้งเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีหนวดมีอะไรเหมือนเลยครับผมแววตาอะไรเนี่ย ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของรวมๆซูเปอร์ฮีโร่ครับก็มีโล่มีค้อนมีชุดไอรอนแมนมีหมวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับสำหรับกัปตันอเมริกาเราประทับใจอะไรเป็นพิเศษสำหรับตัวนี้ครับ
จริงๆผมชอบกัปตันเพราะว่า หุ่นเขาดี <laughs> ใช่ ก็เลยชอบแล้วเขาก็หล่อด้วย
นอกจากนี้ทางคุณพิมพ์ออนปลูกจิตสมผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์และความสัมพันธ์ภายนอกยังได้บอกอีกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ทางมาดามทุสโซกรุงเทพมหานครได้รับความไว้วางใจจากค่ายการ์ตูนยักษ์ใหญ่อย่างมาเวลส์ได้ส่งหุ่นกัปตันอเมริกามาเป็นปีแรกของปี 2015 และนอกจากนี้ยังเปิดเผยถึงทางด้านการจัดงานในการวางแผนหุ่นใหม่ที่จะมาจัดแสดงในมาดามทุสโซกรุงเทพมหานครอีกด้วย
ค่ะเรามีหุ่นใหม่นะคะต่อปีเนี่ย มีหลายประเภทเลยนะคะมีทั้งหุ่นใหม่ที่จะมาจัดแสดงหุ่นที่ยืมมาจากมาดามทุสโซประเทศอื่นนะคะแล้วก็หุ่นที่เรียกว่า touring set นะคะที่มาจากมาดามทุสโซประเทศอื่นแล้วมาอยู่กับเราแค่เวลาจำกัดสั้นๆเท่านั้นเองเพื่อสร้างสีสันให้กับผู้ชมค่ะ ค่ะในการคัดเลือกหุ่นแต่ละตัวนะคะเราเนี่ยมีมาตรฐานความพึงพอใจอันดับแรกเลยเนี่ยคือความพึงพอใจจากลูกค้าแน่นอนนะคะเพราะว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคำนึงถึงมากที่สุดค่ะก็จะมีการโหวตนะคะผ่านตู้ที่รับความคิดเห็นนะคะว่าหุ่นไหนที่ท่านอยากจะให้มีในมาดามทุสโซในสุดท้ายก่อนที่จะออกค่ะทุกคนก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ค่ะ